เอาปูใส่เบ็ดดีจ้า
เอาไปเกี่ยวได้อย่างไรอะ
เดี๋ยวได้กะ
สมองไม่คิดอะไรครับ หลังจากขายของเสร็จ คิดแต่ จะไปตกปลา
ค่ะหลังจากที่ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ เขาก็อยากรู้ว่าวิถีชีวิตในแต่ละวันน้าป้อมทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้แอดมินก็จะพาไปดูว่าน้าป้อมทำอะไรบ้างเมื่อไม่ได้ออกหมายนะคะ น้าป้อมก็จะขับรถนะคะไปตลาดเช้าในช่วงตีสองครึ่งค่ะ เพื่อซื้อของมาขายที่ตลาดหน้าบ้านตัวเองนะคะ นี่ก็เป็นปลาคราฟที่น้าป้อมเลี้ยงไว้ค่ะ น่ารักมาก จากนั้นน้าป้อมก็จะแพ็คอาหารให้กับลูกค้าที่สั่งมาทั้ง Lazada และก็ใน ไลน์ นะคะ
นี่ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของน้าป้อมนะคะ เวลาอยู่บ้านทำอะไรมั่งที่ เอฟ ซี ถาม เช็คของ แล้วทำอะไร อันนี้ทำอะไร
เสื้อตัวใหม่ครับ นี่ Big Fish นะครับ ตัวใหม่
น้าป้อมก็จะเอาออกมาเช็ค เช็คความเรียบร้อยก่อนส่งให้ลูกค้านะคะ
ไซส์ L ไซส์ L ไซส์ M เอ็กซ์ แอล ไซส์ M L ส่วนมากไซส์ L นัก
ใช่สั่งมา วันนี้ได้ส่งหลิว หลิวอะไร เช็คหลิวยังพ่อ
นี่เป็นคันของอะไรนะ
จี ดับเบิลยู
จี ดับเบิลยู ครับ จี ดับเบิลยู ระยะ สี่จุดห้า นะครับ สีก็จะประมาณนี้ สีน้ำตาลไหม ยี่ห้อ
ชัด
แล้วส่งคันนี้อีกด้วยครับ เป็นมังกรแดง มังกรแดงระยะ สี่จุดห้า เหมือนกัน
โอเค เช็คความเรียบร้อยก่อนส่ง
คันหนึ่งก็
คันไม่แพง
นี่ไม่แพง ไม่กี่ร้อยขอเช็ดก่อน ออกนอกบ้านหน่อยครับ ไปปลูกหญ้าบ่อปลาครับ เอาหญ้าไปปลูก